พี่น้องสุขุสุคนจ้า
สบายดีพี่น้องกินอิ่มแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้อง
กินอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยวันนี้เก็บเครื่องก็สิ
เมื่อไปละอาบน้ำได้อลูกเด้อ
โดย
เสือตัวนี้
ไป ล้างถ้วยเนาะ
น้องมาเสือนี่ก็มันยัง
<laughs> น้องลูกบ่ได้กินซ้ำเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่ได้มักดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยากซ้ำ
กินบ่คือหมูดอกนางอันนี้นะ
ล้างถ้วย <laughs> เรียบร้อยเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเก็บไปแล้วก็น้องทองเพิ่น ล้างถ้วย
เออล่างเอาลงเลยนี่ในการล่างทั้งนี่ล่างคุอันนี้มันก่อมันของเรื่องเด้อ
ล้างถ้วย
เออ ล่างเอาลง
น้องพรก็สูบให้
มึงเช้าสูบด้วยค่ะ
เอาให้คนท้อง
มาเช้า
สบายดีจ้าพี่น้อง เอาโดน น้ำเย็นเย็นไปตะอาบอะไรพี่น้องเลยอ้าวน้ำเย็นอะไร
อ้าทางไหนกัน
เอามันหักลงในอ้น
วัดดอก
บ้า
สาว
น้ำเย็นพี่น้อง พอสบายดีนะลูก
ไปนะ
พี่น้องเด้อ
เมื่อยเด้อ
ฮะ เมื่อยเด้อ
โอ้
เอากระเต๊ะมาพอเลยเอากระเต๊ะถั่วกระเต๊ะบวงมาลูก เออเอาลงแล้วก็ไล่ล่างซ้ำล่างนี่ล่างนี่เด้อท้องเด้อ
โอ้ยนอพวันกัน
ห่วยไว้อยู่บ่
<laughs> เพิ่นเว้าเรื่องตบหัวพุ่นนะ
ไปถ่ายคุณบ่ ฮะ
ว่าเรื่องตำรวจ
เว้าเรื่องกันนะแหละอันเรื่องกัน
ตบหัวคนแน่เขาอยากได้เงิน
เรื่องวันไอ้ตุ้ยเออ ตำรวจเบอร์ 10
ยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่เด้อพี่น้อง กำลังอัน เฮ็ดไม้แบบ บ่ภาพ <laughs> ไอ้น่า ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ตัดวิธีใหม่เลย
มันใช่ไหม บอกว่า มันแหลนอยู่เทิง มันก็อยากแหลนอยู่เทิงเลย
หวาน
สบายดีพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยเนาะคอยถ่ารอของน้ำบ่เราวง
สบายดีพี่น้อง นั่งทา ล่องห้องน้ำมา ไปซื้อหมูม่วงมากินมาห้าม่วงมากินเลย <laughs> ล่องห้องน้ำซื้อหมูม่วงมากินในท้ายเที่ยวต่อเที่ยวห้องน้ำ
มีห้องน้ำ เพิ่นพี่น้อง ถ้าเอาอันนี้มาปิดอีกก่อนก็กำลังเฮ็ด ไปเบิ่งเลยพี่น้อง
มาขาม
ถ่ายเอ้ยบ่แม่นไปเก็บขี้เหนียแล้วน้องพอเนาะ นี่ขี้เหนียต่อเลยพี่น้อง เก็บโฮมเมนจูดเนาะพอเนาะ พุ่นนะน้องลุงเห็นยังไงล่ะ
ก็ไม่
กองเมียนจูดนั่นแหละเก็บเบิดรถแถวนี้ จอกหนอกจอกน้ำเลยพี่น้องอ่ะ เก็บน้องพร น้องลูกนี่ยังอันไหนล่ะ หึ เออพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะ หลังจากเห็ดแล้วเรียบร้อย โดย ห้องกำลังให้พอหน่อยเดียวของเราช่องเนาะ มันไม่หลายดอก โอ้ไม่น้อยเอาไปแล้วอันนะฮะ ล้างอันนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง
หลังบ่ออกเด้อ
หึ เดี๋ยวไปยังลำบอกอะ โอ้ กะใกล้ทีแล้วเลยพี่น้องเลยฮะนะคะ เฮ้อ ไปเล่นกับป่าแล้ว
เราต่างหากเราขอบคุณที่รถนางว่า
เออคอยพลิกไทยครับ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดคลิปเลย
เออเฮ็ดแม่อันสามคนพวกเจ้าเนาะอ้น
ใครที่เป็นตำรวจใครที่เป็นตำรวจ
ให้ พ่อเป็นคนขับรถ
โอ้ใครที่ไปกล้าตบหัวพ่อเฒ่าไป
เออ
ข้างข้าว
ให้บ่เฒ่าซะเป็นตำรวจเนาะ
ไม่ใช่อะไรหรอก ให้พ่อเฒ่าซาเป็นตำรวจให้บักหน้านะขับรถห่างๆเหมาะ
เออรถจักรคันดำๆ
แวะหัวมันโลด นางเห็ดแล้วเว้ยตบหัวไว้เห็ดยังเห็ดแล้วนะ
ตบหัวเขาเฮ็ดหยังสิ
ไอ้สองคนนี่ก็เป็นตำรวจเดี๋ยวหยุดว่ะ
คอยไม่ได้พิษยังมาสิ รถคอยติดอันน้ำมันเบิดบอก
ปิดแล้วคอยได้รถสีน้ำมันเบิดแล้วมันปิดบ่ได้
น้องนัทสบายดีแหละลูก
ตำรวจ
แบอันตำรวจผู้นั้นน่ะสิคิดว่า
สวัสดีนะ
หมอนะฮะโง่ เออปิดรถก็บ่ได้ฮะ
แล้วก็ตบหัว
ก็เลยแบะหัวซะ
เออ
บ้านนี้หมอเลยเครียดบ้านนี้
เออ
ตีรถตุ่มต่ำตุ่มต่ำแล้วก็
เออตีรถตุ้มตำตุ้มตำ
เออ เห็นแล้วอันเราถูกแล้วสิก็
ขอโทษคอยเดียวนี้ขอโทษคอยเดียวนี้
มาลง
อันไปจัดสากมึงเถอะไปกิแสดงกะ
เอาลงลุมเอาลงลุม
ตามกฎหมายเขาว่ารถแต่ง
เห็นแล้วเขาสิส่องเห็นอัน
เอาให้มันทอกันให้มัน อันที่แว่งไว้หันเด้อพี่น้องเด้อให้ อันน่ะให้อ้ายขี่มันออกเด้อเว้าคุณสิซะ
ตะกี้ห้องน้ำมันคอยขี่ต้นอยู่เฮือนอันแม่คอยเด้อพี่น้องแนมลงไปเห็นหอดขี่ว่าไปเพียง
น้องอ้นเนาะ อีหลีหั่นแหละ
เอ้า
ข่อยแห้งบ่มีห้องวิทย์ขี่บางนะฮะ
ไปกระพุย
แต่ก็พูดเดียวหรอวะ
ใส่กระพุยเอา
เออบ่มีวิทย์ขี่ใส่กระพุย
ฮะเหม็นบ่ได้ให้เว้า อ๋อแล้วก็มาเฮ็ดใหม่นะเบิดเป็นหมื่นอยู่นอกน่ะ
อีหลีได้พ่อเฒ่าเอ้ย
โอ้ข่อยเฮ็ดห้องน้ำอันใหม่นะเบิดเป็นหมื่นอันนี้น้อยนะนี่ได้นะลื่นอันนี้น้อยหนึ่ง
อืม เออเป็นหมื่นอีหลี
หมื่น
ข่อยเขายังอันทำนี่ละข่อยเฮ็ดนะ
บ่แต่ว่าข่อยโต๊ะข่อยเฮ็ดใหม่นะอันไอ้ยังผอมอยู่ข้างหลังสองอันเลยก่อนมันสิเบิดหลายนะ
ท่อข้างหลังเออ คือกันน่ะนะคือกัน
โถสองอันข้างละหกเลยเด้
หมื่นปลาย มันบ่ได้อยู่หมื่นปลายแล้วข่อยเฮ็ด
หมื่นพอดี เฮ็ดเองเลยค่ะ
เฮ็ดเองมันบ่ค่าสร้างบ่ได้จ้างนะ
บ่ได้จ้างได้ค่ะอ้ายเป็นคนเฮ็ด แล้วก็มาเฮ็ดอันใหม่อยู่ในอันในเฮือนหันอีกค่ะ
อ่า
เมื่อกี้นะผมยังมองขี้แล่นเข้าป่าหาขุดคุ้ม
คือกันนั่นแหล้วข่อยก็แล่นเข้าผู้แล
คือบ่ยับไปคนเดียว
ยามพ้นแห้งแล้วบ่ได้ขี่เลย
แม่น ฝนตกเนาะอดเอา
โอ้ฝนตกป้าตก
ฝนเยอะๆอยู่มันจักสิไปขี่ในไส
กลางคันห่มพี่น้องกลางคืน
<laughs> คือกันนั่นแหละไปกะ
คุดคุ้ม ไปรี่ได้แจเฮือนหมองหัน
เออขุดเอาแล้วก็ไปรี่จ้ะ
เป็นคุ้มนะข้างเฮือนนะคุ้มขี่บัด
<laughs>
ชวนพักเด้อชวนพักเด้อ
งามพักนี่งามมันบ่พักนี่ พักนี่งามขนาดแล้วเนาะพักนี่เนาะ
เอาเฮ็ดได้สามันบ่มีได้สมอนถูกตอนนั้น
ขุดคุ้มแล้วก็ถ่ายลงแล้วก็อัดหน่อยหนึ่ง
บ่
เอาไปดินแล้วก็ขี่ใหม่ครับ
แม่น อันนี้ก็รู้เลยเด้อพี่น้องเด้อซ้ำนี่ก็อยู่ป่าอยู่ดงนี่มันรู้แล้วซ้ำนี่
โอ้ยคักแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
คักแล้วพ่อใหญ่เอ้ยอันน่ะที่แบ่งไว้ทางเทิงนั่นเพราะว่าให้อ้ายขี่หันมันออกเด้อพี่น้องเด้อคันสั้นเลย
ออก มันจังบ่อับ
ไอ้อายอากาศมันเข้ามันรั่ว
เราสิ ให้อากาศมันล่วงเราคันสั้นเลยเราสิอันขี่ออกมาเราสิเหม็นขี่ของเจ้าของเนี่ยบ่มีหม่องออก
แม่น
<laughs> พี่น้องว่า
บ่อยากเข้าเลยเนาะ
<laughs> พ่อเฒ่าพงเนาะนั่งหัวอยู่นะ <laughs> เนาะพ่อเฒ่าพงเนาะ แม่นบ่
น้ำอยู่เฮือนแม่ค่อยนะ
เอา
แต่ว่าก่อบอกก่อหยังคักแน่แต่ว่าอันบ่มีเสาได้ก่อขึ้นอัน บ่มีเสา
<laughs> เอามันบ่ล่มบ่ซะ
บ่เอาเหล็กอันในมุมก็มีแต่เอาเหล็กคาบคาบคาบขึ้นได้จ้ะ
เอ อเฮ็ดแบบนั้นเลยเนาะ
ประหยัดเงินได้จ้ะเบิด10,000ประหยัดแหละ
เออ เสาเออขนาดว่าเนาะ <laughs> ประหยัดเลย อันนี้ก็คักๆเลย น้องทองก็ล้างถ้วยไล่ถ้วยไล่บ่วงแล้ว
เพื่อหาเงินหมื่นได้เนาะบ่ได้แม่นบ่ได้เฮ็ด YouTube อีกบาดนี้โอ้
โอ้ยถูกไปยังไง
พอแห้งได้สำนี้คิดบ่ออกซะว่าแอมพากระแตะแบบนี้ก็ดีเลยเด้
เออ <laughs> คิดวอกเราตอนนั้นเนาะ ล้างแล้วได้ท้องเอ้ย เออแล้วเลยบ่ อันเก็บขี้เหงื่อเลยลูกเก็บขี้ยงขี้เหงื่อแล้วบ่ เก็บขี้เหงื่อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ น้องลุงกับพรมายืนลาคลิปพอได้ทั้งนี่ทั้งสามคนลูก น้องลุงลาคลิปให้ไปเท่าน้อยแน่ ท้องยืนขึ้นท้อง
คลิปนี้น้องๆก็ขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
น้องนัท TKS
น้องนั้น TKS ด้วยจ้าแล้วก็พ่อหวาน TKS ด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยแค่ว่อง <laughs> น้องทองกัน <laughs> ฮ้อนว่าน้องทองกะ